สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะพาทำน้ำพริกเผากุ้งแห้งนะคะ สูตรนี้ไม่มันเยิ้มแล้วก็ อ่าเก็บไว้ทานได้นานเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ อันนี้เป็นกุ้งแห้งนะคะร้อยกรัมนะคะแม่โอจะคั่วกุ้งแห้งให้หอมก่อนนะคะคั่วด้วยไฟอ่อนๆจนเขาหอมก็ตักออกนะคะ และอันนี้เป็นกุ้งฝอยนะคะสามสิบกรัมนะคะคั่วเหมือนกันคั่วไฟอ่อนๆนะให้มีกลิ่นหอมเลยนะคะอ่ะถ้าเกิดมีกลิ่นหอมแล้วออกนะคะคั่วพริกนะอันนี้เป็นพริกเม็ดใหญ่ตัดเป็นท่อนสั้นๆนิดนึงจะได้โขลกง่ายนะคะคั่วพอเขาเริ่มจะสุกละนำพริกแห้งนะคะสักยี่สิบเม็ดนะคะไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวมันจะเผ็ดเนาะเผ็ดมากไปมันไม่อร่อยนะคะพริกเผาต้องไม่เผ็ดมากเนาะอ่ะอันนี้เป็นหอมแดงนะคะสองร้อยกรัมหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆนิดหนึ่งไม่ต้องใหญ่มากนะคะคั่วไปพอจะเริ่มสุกตามด้วยกระเทียมสักร้อยกรัมนะคะคั่วให้สุกทั้งสองอย่างเลยนะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาโขลกเลยนะอันนี้เป็นพริกใส่เกลือลงไปสักหนึ่งช้อนชาค่ะแล้วก็จะโขลกพริกกับเกลือก่อนนะคะที่เราคั่วไว้ตอนแรกนะพริกนะอ่ะอันนี้เป็นหอมกับกระเทียมนะคะกุ้งแห้งนะคะเอากุ้งแห้งกุ้งฝอยตัวเล็กนะนำมาโขลกนะคะโขลกให้ละเอียดเลยทีนี้นะคะโขลกไปเรื่อยๆจนละเอียดเสร็จเรียบร้อยตั้งเตาด้วยไฟอ่อนใส่น้ำมันลงไปสักสองช้อนโต๊ะนะคะนำน้ำพริกของเราที่เราโขลกจนละเอียดแล้วนะคะมาผัดนะผัดด้วยไฟอ่อนนะคะผัดไปก่อนเนาะไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะมันจะได้ไม่ต้อง อ่าเยิ้มมากนะคะอ่าก็ผัดไป พอเขาเริ่มแตกตัวแล้วนะคะเริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมานิดหน่อยละใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะสักหนึ่งร้อยกรัมนะคะน้ำพริกเผาจะออกหวานนะคะหวานเปรี้ยวนิดนึงเนาะอ่ะก็ผัดจนอ่าน้ำตาลเริ่มละลายนะคะผัดให้น้ำตาลปี๊บของเราเริ่มละลายเสร็จเรียบร้อยตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ก็ใช้มะขามเปียกร้อยกรัมนะคะน้ำร้อยกรัม อ่าแช่แล้วคั้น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 เอากากออกนะคะเอาน้ำมาใช้เนาะแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาสักสามช้อนโต๊ะนะคะแล้วทีนี้ก็ผัดต่อไปนะคะผัดต่อไปจนเขางวดแบบนี้นะงวดได้แบบนี้แล้วเห็นไหมสูตรนี้น้ำมันจะไม่เยิ้มนะอ่าทานกับข้าวอร่อยมากอันนี้นะคะพอได้แบบนี้ละใส่กุ้งแห้งไปเนาะอ่ะใส่กุ้งแห้งที่เราคั่วไว้ตอนแรกเมื่อกี้นะใส่ลงไปเลยค่ะทีนี้ก็พอใส่กุ้งแห้งเสร็จเรียบร้อยก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะย้ำนะว่าใช้ไฟอ่อนในการผัดถ้าเกิดไฟแรงเนี่ยน้ำพริกของเราจะไหม้และจะทำให้ขมนะคะอ่าและทีนี้ก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าจะเก็บไว้ทานนานๆก็ใส่ Tupperware หรือใส่กระปุกไว้ปิดฝาให้สนิทนะคะอ่าทานกับไข่เค็มแบบนี้อร่อยมากเนาะอ่ะโอเคงั้นแม่โอจบคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ